รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ TV Thunder และอัมพลฟู้ดเสนอ At Night Variety
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ At Night Variety ในภาคกูรูปะทะตัวเกรียน กับกูรูผู้รอบรู้เรื่องอาหารตัวพ่ออย่างเชฟทอดกูรูด้านขนมหวานผู้คิดค้นคัพเค้กที่พิธีกรคนดังระดับโลกอย่างโอปราห์วินฟรีถึงกับต้องยกให้เป็นที่สุดของคัพเค้กที่ต้องกินก่อนตายโคจรมาปะทะกับตัวเกรียนนักเนียนชิมอย่างหนุ่มจิฟโฟมาติดตามไปพร้อมๆกันว่าวันนี้จะสนุกสนานเฮฮาและอิ่มอร่อยกันขนาดไหนกับ At Night Variety ภาคกูรูปะทะตัวเกรียน
เมนูแรกครับผมที่จะแนะนำคุณผู้ชมและผมได้รู้จักครับคือเมนู
ทัตสึคาปาชิโอสลัดครับผมใส่งานิดหน่อยนะครับ
ใส่งา อันนี้เป็นเนื้อช้างเหรอฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ At Night Variety ภาคกูรูปะทะตัวเกรียน
ตัวเกรียนครับผมใครเนี่ยเราเนี่ยใคร
เชฟทอดไงแหม
และผมตีอ้วนเองครับ
เฮ้ย
ไอ้บ้านี่คือผมจิฟโฟ่เองฮะเราอยู่ที่ไหนกันครับเชฟ
วันนี้อยู่แถวสวนหลวงรัชเก้าครับแถวบ้านทอดเอง
เฮ้ยเป็นถึงเชฟทำไมนอนอยู่ที่สวนหลวงอะฮะ
บ้าอยู่แถวนี้
อ๋ออยู่แถวนี้
บ้านอยู่แถวนี้
บ้านอยู่แถวนี้จะพาไปกินอะไรแถวบ้านเราเนี่ยฮะ
แถวบ้านนะจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ร้านหนึ่งที่แบบ
ครับ
มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ต้องมากิน
โอ้ยอาหารญี่ปุ่นกินที่ไหนก็ได้ทำไมต้องมากินถึงแถวบ้านพี่
มันอร่อยจริงๆ
โอ้โหถ้าเชฟการันตีแบบนี้นะฮะต้องอร่อยอย่างแน่นอนชื่อร้านว่าอะไรฮะ
ชื่อว่า Sushi Tatsu ครับตอนนี้อยู่หน้าร้านแล้ว
นะฮะตอนนี้นะฮะ นี่เราถึงหน้าร้านแล้วครับผม Sushi Tatsu นะฮะ เอางี้ตรงเนี้ยร้อนแล้ว
ครับ
นะเราไปด้านในดีกว่า
ไป
ไปพร้อมไหมฮะ พร้อมแล้วตามมาครับผม มาครับโอ้โหพามพามพามพา
โอ
ม้
ยเป็นไง
นี่กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นนี่เราจะเจอผู้จัดการได้แล้วใช่ไหมผู้จัดการร้าน
อ่ะ นี่ไงครับ
นี่ครับมาแล้วสวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเจอแหม่เจอแล้วนะฮะโอเค
ครับสวัสดี
ขนาดนั้น
ดีใจไงเราต้องผูกมิตรกันไว้กับผู้จัดการร้านครับ
เดี๋ยว แล้วนี่เป็นอะไรมากป่ะกับแว่นเนี่ย
ต้องใส่ไงเพราะถอดแว่นมาเนี่ยจะเป็นงี้ เห็นไหมตามทะเลโอเคต้องใส่ไว้
โอเคใส่
<laughs> ทิ่มตาไอ้บ้าล้อเล่นคืองี้ ให้พี่แนะนำตัวให้กับผู้ชมได้รู้จักกันหน่อยฮะ
ครับผมนัทนะครับอยู่ Sushi Tatsu นะครับผมเป็นผู้จัดการร้านครับผม
วันนี้ร้านของพี่ครับมีเมนูอะไรแนะนำผมและกับเชฟทอดและคุณผู้ชมบ้างครับผม
ถ้ามาที่ร้านนี้นะครับก็จะมีเมนูหลักๆ
ครับ
ก็คือแซลมอนโรลอาบุริเป็น signature ของร้าน แล้วก็สลัดทาสึคาปาชิโอสลัดครับ
อันนี้ยังไม่เคยกิน
ครับ
อันนี้เป็นตัวใหม่
ผมพร้อมแล้ว
ครับ
พี่นัทพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเข้าครัวทางไหนทางนี้ โอเคมาพี่นัทจับหลังผมจับหลังก่อหลังก่อหลังโอเคขึ้นมา1
ครับ
2 3ขึ้นมาโอเคไปพี่นัทไป ตอนนี้เราอยู่ในครัวแล้ว
ครับผม
เมนูแรกครับผมที่จะแนะนำคุณผู้ชมแล้วผมได้รู้จักครับคือเมนู
ทาสึคาปาชิโอสลัดครับผม
อ่ะขั้นตอนการทำมีอะไรยังไงบ้างครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับตอนนี้
ครับผมตอนนี้จะมีสลัดนะครับคำว่าสลัดก็ต้องมีสลัดนำร่อง
ครับผม
แล้วก็จะมีปลาที่เชฟ
อืม
มาถือให้เห็นเลย
วัตถุดิบที่เชฟเตรียมมาให้แล้วนะครับผม
มีปลาอะไรบ้างครับบอกเข้าไป
มีแซลมอนนะครับ
แซลมอน
ฮามาจิ
ฮามาจิ
ทูน่านะครับ
ทูน่า
หอยเชลล์
หอยเชลล์
หอยปีกนกครับผม
หอยปีกนก
แล้วก็กุ้งโบตันครับ
กุ้งโบตัน
ครับผม
โอ้เห็นมีปอกเปลือกด้วย
ครับผม
โอเคแล้วมีอะไรอีกครับผม
ส่วนประกอบต่อไปก็จะเป็นไข่กุ้งโตปิโกะนะครับอันนี้จะเป็นไข่ปลาบินนะครับ
ไข่ปลาบินแล้วอันนี้คือ
ไข่ปลาแซลมอนนะครับ
ไข่ปลาแซลมอนนะฮะโอเคมีอะไรอีกครับมีอะไรอีกครับ
โอเค
หมดแล้ว
ครับผม
ไม่มีอะไรแล้ว
อ่ะประกอบ
ขั้นตอนต่อไป
โอเค
ร่าง
ก็ ลงมือทำเริ่มแรกก็แซลมอนวางบนผักได้เลยนะครับ
อันแรก อ๋อนี่คืออ๋อเป็น
คือวางทั้งชิ้นอย่างนี้เลย
ครับ
ชิ้นหนึ่งนะฮะ
เหรอครับ
ผมใช่ครับ
นี่คือชิ้นใหญ่มาก
เชฟจะสลับสองด้านครับวาง
ของหน้าเหรอฮะ อ๋อ เอานะฮะโอ้โห
อืม
นี่ผู้ชมปลาเป็นชิ้นเป็นคำเลยนะฮะโอ้โห นะฮะ ต้องค่อยๆวางนะฮะแบบนี้
ครับผม
สุดท้าย
สุดท้ายกุ้ง
โบตัน
โบตัน
เด็ด
เด็ดหัว
หัวออกนิดหน่อยครับ
อันนี้คือกุ้งดิบเหรอครับเนี่ย
กุ้งดิบครับแต่ว่าสามารถทานได้เลยครับ
อืม
กุ้งดิบสามารถทานได้เลยนะ
นี่
โอ้ทำให้สวยงามนะ
จะได้มีแบบมีไฮท์มีความสูงนิดนึง
อ๋อครับผมมีไหม
ต่อไปก็ใส่ไข่กุ้งไข่ปลาแซลมอนครับ
แล้วใส่ยังไงใช้มือเลยเหรอโรยตรงไหนบ้างครับ
โรยบนเนื้อปลาได้เลย
นี่
เอาให้เหลือให้เขาสัก1/4อ่ะ
ใส่งานิดหน่อยนะครับ
ใส่งา อันนี้เป็นเนื้อช้างเหรอฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นสลัดน้ำสลัด
น้ำสลัดที่ทำขึ้นมาเอง
เยอะไหมเยอะไหม
เอาครึ่ง
สักครึ่งหนึ่งไม่เราจะพูดกันอีกเยอะ แล้วไงครับ
อ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
วางงี้ไหมโอเคเรียบร้อยมา
อ่ะ
เรียบร้อยครับผม
ตะเกียบอย่ารอช้าตะเกียบ
นี่หิวมาจากไหนเนี่ย
อร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินครับนี่ตลกแล้วเราเนี่ยมา
หิวมาจากไหนเนี่ย
หิวจากเนี่ยแหละแล้วกินยังไง
ยังไม่ได้ราดน้ำเลย
เอาน้ำสลัดราดครับ
เอาราดเหรอ
นี่
ทำไมไม่เอานั้นบีบไปเลยอ่ะ
อ่ะเอานั้นพี่เอานั้นบีบดีกว่า
นั้นบีบเลยอ่ะ
กินนิดเดียวให้กินนิดเดียวเท่านั้นแหละ
พร้อมกับผักนะ นะนี่ดูคุณผู้ชม
เป็นไง
เนื้อปลาเต็มคำเลยอ่ะ
ดีกินไปเยอะนะครับจะได้ฉลาดครับ
ครับเดี๋ยวว่าผมโง่ อร่อย
พอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกเมนูหนึ่ง
มีเหรอ
มีอีก
เอางี้ ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อยช่วงหน้าเจออีกหนึ่งเมนู
อ๋อ
เยอะอยู่เยอะอยู่
อ่ะทำงานเองก็ได้วะอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเจอกัน เบรกหน้านะครับมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดไม่แพ้กันเลย
อร่อยมากเลย เดี๋ยวผมทำบนเสื่อได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวเชฟทำบนพื้นครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ทำบน
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย Vios All Time Friend
กลับเข้าสู่รายการ At Night Variety นะฮะภาคกูรูปะทะตัวเกรียนนะครับผมเมนูนี้ครับชื่อเมนูว่า
อาบุริแซลมอนโรลครับ
ขั้นตอนการทำเดี๋ยวเชฟทำไปด้วยผมทำไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
อันนี้เป็นเสื่อ
ครับผม
เดี๋ยวผมทำบนเสื่อได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวเชฟทำบนพื้นครับไม่ใช่ทำบนเขียงครับผม
เดี๋ยว ตลกเนี่ยขั้นตอนแรกครับเราใช้เป็นสาหร่ายต้องจุ่มแล้วฮะ
ครับผมแต่เพื่อไม่ให้ข้าวติดมือครับ
เดี๋ยว มึงน้ำกระเด็น
เอ้าเราต้อง
ทำไมเราต้องตบมือรู้ไหมครับ
ทำไมฮะ
ให้มันดังครับ จับสองมือครับเวลาจับ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะติดอีกมือนึง
เราก็สลับจับ
อ๋อสลับกันจับ
ให้วางอยู่ตรงกลางระหว่างสลายครับปูข้าวให้เต็มแผ่นโนรีเลยครับ
โอเคครับ
เริ่มเลยนะครับ
จ๊ะ
เริ่มเลยนะฮะโอเค กับ มันไม่เป็นไรเหรอ
ครับ
เฮ้ยได้แล้วมา
อันนี้จะเป็น ไส้ข้างในข้าวห่อสลายนะครับจะเป็นวัตถุดิบที่เตรียมไว้ให้ฉีกครึ่ง
ฉีกครึ่งนะครับนี่
วางนะครับ
นี่อันแน่ไม่ธรรมดานะ
แตงกวาครับ
แตงกวา
ม้วนได้เลยครับเอา มุมนี้ลงตรง
นั้นเชฟม้วนให้ดูก่อนครับ
ลงตรงนี้
ม้วนข้ามไปเลยข้ามหัวไปเลย
เรียบร้อยนี่แล้ว เสร็จแล้วนี่ไง
แล้ว เชฟจะตัดปลา เพราะว่ามันจะเท่ากับแผ่นโนรีที่เรา
อ๋อครับแล้วเนี่ย
คลุม
อีกทีนึงอ๋อ
จับส่งนิดนึง
อ๋อจัดทรง สวยอ่ะเรียบร้อยแล้วเหรอนี่หั่น
ครับคราวนี้
หั่นเป็นคำๆแล้ว
หั่นเป็นชิ้นนะครับ
หั่นเป็นชิ้น
ตัดให้ได้8ชิ้น
ตัดให้ได้8ชิ้นเหรอฮะอ๋อ
คราวนี้จะเผานะครับ
เผา
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่นะ
กลัวอะไรกลัวไฟ
กลัวไฟดิกลัวไฟอ๋อแค่นี้เหรอฮะ
ครับผม
ให้มันหอม
อ่ะให้มันสุกนิดนึง
ให้มันสุกนิดนึงครับ
อ๋อ
ราดซอสก่อนครับ
อ๋อราดซอสก่อนมา
ซอสจะมี2ตัวนะครับ
ครับ
จะมีซอสหวาน
ซอสหวาน
ราดซอสหวานก่อนครับ
อ๋อแล้วซอสร้านนี้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ กลับอีกรอบเออนั่นแหละ
แล้ววางไข่กุ้งข้างบนได้เลยครับ
โรยเลยนะ
ไข่กุ้งโรยไปเลย เยอะๆเห็นป่ะเขาหยิบเยอะๆ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นหมี่โคราชครับ อ๋อไม่ใช่ครับผม
นี่มีโคราชคืออะไรเนี่ยฮะ
เกี๊ยวครับผมเป็น
โอ้ โหเชฟตลกมากเลยเอาตลกครับพิธีกรยืนนิ่งเลยตอนนี้ยังไงต่อครับเชฟ
วางข้างบนครับ
วางข้างบน
เอาที่ชอบที่ชอบครับ
อันนี้คือ
หอมซอยครับเพิ่มสีสัน
ให้พอมีสีสันนะ
เป็นสีสันไปโอเคมา
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
เอาอะไรต่อครับเชฟ เสร็จแล้วฮะ โอ้โหเสร็จแล้วครับนี่มาดูหน้าตาแล้วครับนี่ ของใครน่ากินกว่ากันแหมดูก็รู้แล้วนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับเชฟ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณมากครับขอบัคุณ
ครับ
บ
มากครับมาเลยมาเลยมาครับโอเคไปเชฟไปข้างนอกดีกว่าขอบคุณครับไปเลย
เริ่มด้วยอะไรก่อนดีครับ
เริ่มด้วยนี่ต้องฝีมือผมก่อนดิ นี่
เอาเลยครับเอาเต็มที่เลย
เอาเลยมาผมตักให้คนละชิ้นนะคร
อ๋อขอบคุณครับ
โอ้ไม่เป็นัไรไม่เป็นไรไม่
บ เชฟไม่ได้เชฟอย่ารังเกียจอย่ารังเกียจเราชิมของผมก่อนแล้วค่อยไปชิมของ
เป็นไร
original บอกว่าของผมหน้าตามันไม่น่ารับประทานเลยดูรสชาติ ถ้าของร้านนี้มันอร่อยมันดีจริงอ่ะใครทำก็ต้องกินได้เพราะว่าเขาคัดสรรมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นะฮะ
ชิมนะครับอันนี้คือถ้า เกิดอะไรขึ้นกับทอสเดี๋ยวทอส
ครับ
Facebook Live บอกนะครับ
ครับผม ด้วย
บอกเลยว่า
นะ
ของมันเด็ดจริง
เด็ด
เอาจานนี้มั่งดีกว่า
ได้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันเป็นสลัดมันเป็นสลัดอันนี้ขออนุญาต
อะไรอ่ะ อ๋อต้องราดน้ำ
ราดน้ำไปเลยนะครับนี่
ครับ
นะครับราดน้ำนะครับ
เชฟเอาปีกนกที่สุกแล้ว
อ่ะ
สุกแล้วครับ
นะครับ
สุกแล้วนะครับจริงๆแล้วในชีวิตเนี่ยก็ไม่เคยกินหอยปีกนกเหมือนกันนะครับก็ที่นี่จะเป็นที่แรกขอกินก่อนนะครับ
ครับ หอยปีกนก
หอยปีกนกนะครับ
ปั๊บกินปั๊บเอาบินบินบิน บิน ได้
มันไม่เหมือนหอยอ่ะ
ครับรสชาติมันจะหนึบๆแล้วก็หวาน
มันเหมือนอะไรอ่ะ
มัน
ตาม
เหรอ
หนึบๆนิดนึง
นิดๆครับ
อะไรอันนี้ใช่ไหม
ฮะ
นะ
ถ้ายังเย็นๆอยู่จะกรอบๆหนึบๆกรอบๆหวานๆลองทานคู่กับ
ถ้าอย่างเงี้ยอยู่จะกรอบๆนะฮะคุณผู้ชม
ไม่เหม็นด้วย
ไข่ปลาดู ลองทานคู่กับไข่ปลา
จะได้นะ
กรึบกรึบ
ครับ
ชอบ
ชอบไหม
เชฟลองอีกชิ้น
ได้
ชน
โอ้โห เห็นสองพิธีกรของเราทานแล้วน้ำลายสอเลยล่ะครับ ใครที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นแท้ๆ ปรุงกันสดๆ มากันได้เลยครับที่ร้าน Sushi Tatsu ตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เปิดทุกวันเวลา 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มครับ
โอเค วันนี้ ขอบคุณพี่นัทมากนะฮะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่แล้วของหวานจะพาไปร้านไหนแถวนี้ถ้ารู้จักนี่ต้องเอาร้านที่อร่อยที่สุดแถวนี้เลยนะ
บอกเลยร้านเนี้ยเป็นแบบความลับ
ยังไงอ่ะ
เฉพาะคนที่รู้จักเชฟทอดเท่านั้นที่จะได้กิน
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่บอก เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงหน้าครับ
นี่คัพเค้กสูตรเดียวกันกับที่โอปราห์วินฟรีได้กินเลยคัพเค้ก1ชิ้นอันนี้ครับราคาที่มันตกอันเท่าไหร่
100 กว่าบาท
ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
แต่ตอนนี้คือข้อสงสัยคือพาคุณมาอยู่ที่ไหนครับเชฟนะฮะนี่มันหมู่บ้านคนมันจะมีร้านเค้กที่ไหน
ก็บอกแล้วมันเป็น ร้านเค้กลึกลับ
เชฟนี่ถามจริงพาผมมาฆ่าหรือเปล่า ฮะ
นิดนึงก็ลองหัดลองอะไรใหม่ๆบ้าง
หัดลองอะไรใหม่ๆไม่ดิเชฟโอเค
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้วเนี่ย
พี่ทอดมันบ้านคนบ้านใครก็ไม่รู้ คุณผู้ชม บ้านใครอ่ะ พี่ทอดมาบ้านใครเนี่ย ฮะ
ร้านนี้เป็นบ้านทอดเอง
บ้านพี่ทอด
เอาละครับคุณผู้ชม ที่แท้เชฟทอดก็พาหนุ่มจิฟโฟ่มาที่บ้านของตัวเองนั่นแหละครับ วันนี้เชฟจะมาโชว์ฝีมือการทำคัพเค้กสูตรเด็ด ที่อร่อยถึงขนาดโอปราห์วินฟรีพิธีกรดังระดับโลก ยังบอกว่าต้องได้กินก่อนตาย แต่ว่าหนุ่มจิฟโฟ่จะว่ายังไงนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ
เอางี้วันนี้มาถึงห้องทดลองของเชฟแล้วนี่คือเป็นห้องที่แบบเชฟอยู่บ่อยที่สุดเลยว่างั้น
ครับ ใช่ใช่
แล้วระหว่างไอ้สูตรคัพเค้กกว่าจะได้นะฮะที่เป็นสูตรที่โอปราห์วินฟรีเนี่ยบอกว่าต้องได้กินก่อนตายสูตรนี้กว่าจะได้นี่
โห 5 เดือนนะครับ
5 เดือนแต่ตอนนี้วันนี้ขั้นตอนการทำมีอะไรยังไงบ้างพี่ทอดสอนผมเลย
5 เดือน ได้
ขั้นตอนการทำนี้ในนี้มีอะไรบ้างครับ
ในนี้นะครับก็จะมีน้ำตาลนะครับน้ำตาลละเอียดหรือว่าเขาเรียกว่า
ครับ
caster sugar นะครับแล้วก็มีเนยจืดที่ใช้เนี่ย พิเศษมากๆเลยเป็นเนยที่ทอซื้อมาจากญี่ปุ่นอันนี้นะครับอันนี้เราจะใช้เป็นหัวตีใบไม้อันนี้เรียกว่า
ยังไงฮะ อันนี้คือ
paddle attachment นะครับเอาไว้ใช้ตีเนยกับน้ำตาลเวลาทำเค้กหรือคุกกี้ส่วนใหญ่นะครับ
โอ้ ย ครับผม
ต่อไปเราจะใส่ไข่นะครับ
ครับ
เราจะใส่ไข่ทีละฟองโฟใส่
ใส่ทีละฟอง
ทีละฟอง
โอ้แล้วเราจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ค่อยๆทีละฟอง อันนี้เป็นผงโกโก้
ไอ้นี่ผงโกโก้
ครับผงโกโก้เนี่ย เราจะมาละลายก่อนด้วยน้ำร้อนพอมันละลายหมดนะครับเราก็จะเอาร้อนๆเนี่ยใส่ลงไปในเนยเลย
ครับ ครับ ใส่ไปนี้เลยนะ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เชฟทอดกับหนุ่มจิฟโฟก็กำลังลงมือทำคัพเค้กสูตรพิเศษของเชฟทอดสนุกกันใหญ่เลยล่ะครับ ส่วนด้านหนุ่มจิฟโฟก็กำลังสนุกสนานกับการตักเนื้อเค้กลงไปในแม่พิมพ์ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมนำแม่พิมพ์เข้าสู่เตาอบได้เลยครับ ซึ่งในขั้นตอนการอบนี้จะใช้เวลาทั้งสิ้น 18-20 นาทีโดยประมาณ อบด้วยไฟแรง 180 องศา แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่า เมื่ออบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคัพเค้กที่เรารอคอยจะหน้าตาน่ากินขนาดไหนกันนะครับ
ส่วนตอนนี้เวลานะ
ป่านนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วฮะเสียงปี๊ดมาแล้วฮะ โอ้โห
อ่า
หอมเลยอะกินแบบกินช็อกโกแลตแบบเข้มข้นมากหอมจริงครับคุณผู้ชม
นี่นะครับ
เอาให้เอาวัวตะแกรงมาไหมเชฟ
เดี๋ยวสิครับเดี๋ยวสิครับ
ไอเรานึกว่าจะวางบนตะแกรง อุ้ยกลิ่นหอมมากครับคุณผู้ชม
ที่ทอดทำปกตินะครับ
ครับ
นี่นะครับ
คือ แบบนี้แล้ว
พี่โฟ
อ้าวมันก็คว่ำเลยฮะ
พี่โฟหยิบหงายขึ้นมา
มันไม่ร้อนเหรอเชฟ นี่ครับตอนนี้จะทำอะไรฮะเชฟ
ทำหน้าของคัพเค้กครับ นี่นะครับ
อ่ะยังไงต่อ
นี่นะครับ
ช้อนตักธรรมดาเลย
ใช้ช้อนตักธรรมดาเลย
แล้วก็
โปะเข้าไป
โปะเข้าไปนะฮะ
เราจะ
อ๋อกิ้งรอบๆเชฟคุณผู้ช่มไม่เห็นครับเชฟต้องหันมือ
กลิ้งรอบๆใช
ได้ไหม
แค่ขอบๆเท่านั้นนะครับ
ขอบๆนะฮะเล็มๆตรงขอบๆนะฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เป็นไง
เอานะนี่คัพเค้กสูตรเดียวกันกับที่โอปป้าวินฟรีได้กินเลย
สูตรนี้แหละที่เธอรอคอยมา
โอ้โหคุณผู้ชมฮะวันนี้ได้เห็นนะฮะฝีมือจริงๆแล้วสิ้นสุดการรอคอยครับตั้งแต่4 โมงเย็นนะฮะจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ เราจะได้กินกันแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหผมตื่นเต้นว่ะ นี่คือ
มือสั่นมือสั่น
มือสั่นมือสั่นมือสั่นคัพเค้ก1ชิ้นอันนี้ครับราคาที่นุ่นตกอันเท่าไหร่ฮะ
ชิ้นนี้นะครับที่นู่นณตอน10 ปีที่แล้วเนี่ย ประมาณ3เหรียญ75 เซนต์ครับ
3 เหรียญ 75 เซนต์ตกเป็นเงินไทย
100 กว่าบาท
โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะนี่ฮะโอ้โห
สุดยอด
นี่ฮะลองนะฮะ
อันนี้คือนึกว่าถ่ายหนังเมื่อกี้เนี้ย
ทำไมอ่ะ
อุโมงค์
คือเนื้อมันนุ่มอ่ะ แล้วข้างในนะมันมีเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเหมือนน้ำลาวาไปเอง
ตัวมัชเมลโล่หรือว่าสวิสมารินของเรา
มันมีความเนียนของเนื้อนะครับผมแล้วก็ตัวไส้ตัวนี้นะครับมันช่วยเพิ่มความหวานให้มันหน่อยเพราะว่าตัวคัพเค้กจะมีความขมนิดๆของช็อกโกแลตอยู่
ครับ ครับ
นะครับผมพร้อมกับหน้าเค้กด้วย
แล้วหน้ามันอ่ะ
หน้าเค้กเนี่ย ก็มีความขมนิดๆนะฮะแต่ว่ามันโอเคลงตัวเลยฮะเพราะว่ามันอร่อย
อ่ะ
จากการที่ผมนะฮะได้ทดลองการกินคัพเค้กนี้ฮะซึ่งเป็นคัพเค้กในตำนานเลยนะฮะ
ครับ
ที่โอปราห์วินฟรีนะฮะได้กล่าวขานมาดังระดับโลกเลยว่าเป็นคัพเค้กที่เราได้กินก่อนตายแล้ววันนี้ผมฮะได้กินก่อนตายแล้วครับคุณผู้ชมครับและผมใช้คะแนนคัพเค้กที่ว่านี้ไปทั้งหมด500คัพเค้กครับผมโอ้ย
500
500เลยเค้กผมไม่เคยกินคัพเค้กในลักษณะแบบนี้ด้วย
อ่า
แต่เคยกินคัพเค้กตามแบบทั่วไปอ่ะคือแบบว่ารสชาติแตกต่างกันมากนั่นคือยังมีความรู้สึกเป็นขนมปังอยู่อ่ะ
ครับ อืม
ขนมอ่ะมันรู้สึกขนมปังมันกินแล้วมันติดคอแล้วก็ มันไม่นวลนี่เชฟ
ครับ
ผมกินแล้วรสชาติมันแบบ เด็ดอ่ะเด็ดอ่ะ
อันนี้พี่โฟ recommend
recommend เลย500คัพเค้กนะฮะเชฟสมมติถ้าผมมีงานอะไรเงี้ย
โอเคครับ
ผมอยากได้คัพเค้กนี้ผมอยากกินคัพเค้กแบบนี้คุณผู้ชมอยากกินคัพเค้กแบบนี้ต้องทำยังไงฮะ
สั่งได้เลยครับมาที่ Facebook เลยครับ facebook.com/toddmathuratai เลยครับ ชื่อเชฟเองหรือว่าไปที่เพจก็ได้นะครับเพจของทอดเนี่ยชื่อว่า I'm Chef Todd ครับ I apostrophe M แล้วก็ Chef Todd ครับผม
คุณผู้ชมครับมีร้านไหนนะฮะที่อยากให้เรานะครับไปลองลิ้มลองรสชาติอาหารแชร์มาได้ทางรายการของเรานะครับที่ facebook.com/atnight.variety นะฮะแล้วก็ติดตามชมรายการเราย้อนหลังนะฮะได้ทาง youtube.com/tvthunderofficial นะฮะเข้ามากด subscribe กันด้วยวันนี้ผมจิฟโฟ่ครับและ
เชฟทอดครับผม
นะฮะเชฟทอดพี่สุดที่รักของผม ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์5
ขนาดนั้น
ทุ่มทางช่อง 5 วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ขอกลับบ้าน
เอาไปเลย